ตั้งแต่คุณกงกฤษ หิรัญกิจนะคะหมดวาระในฐานะที่เป็น
อืม อืม
ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไปก็ได้ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหญิงคนแรกมาค่ะพี่หนุ่ย
ครับ นะ อืมครับผมอืม
วันนี้เราไปเปิดใจกัน
เออเป็นยังไงเนาะเออครับ
ค่ะ
ภายหลังจากที่คุณกงกฤษ หิรัญกิจได้หมดวาระลง ล่าสุดสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็ได้ประธานสภาคนใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว คือคุณปิยมานเตชะไพบูลย์ซึ่งถือเป็นผู้หญิงคนแรกในตำแหน่งดังกล่าว โดยจะมีวาระรวมทั้งสิ้น 2 ปี ซึ่งคุณปิยมานได้เผยถึงนโยบายและมุมมองของตนเอง ที่มีต่อภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยว่า
ณปัจจุบันนะคะดิฉันคิดว่า ไม่ว่าอุตสาหกรรมไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราเน้นการมีส่วนร่วมนะคะ นี่เป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าเราจะเป็นผู้นำผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะแต่ผู้หญิงก็อาจจะ สามารถให้ผู้มาส่วนร่วมเยอะขึ้นก็อาจจะเป็นได้เพราะว่าเรามีความละเอียดอ่อนนะคะก็ดิฉันคิดว่าไม่ว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยการมีส่วนร่วมสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยสภาท่องเที่ยวนะคะประกอบด้วยสมาชิกซึ่งเป็นทั้งรายสาขา
ค่ะ อืม
แล้วก็หลายพื้นที่ เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราควรจะต้องรับฟังความคิดเห็นและให้เขามีส่วนร่วมในการที่ร่างนโยบายหรือในการที่ช่วย
อืม
มองทิศทางของท่องเที่ยวประเทศเราว่าควรจะเป็นทางด้านนั้น
ต่อจากนี้ไปที่จะอยู่ในตำแหน่งนี้พี่จะทำอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็2 ปีในตำแหน่งนี้นะคะสิ่งที่เพราะดิฉันก็ร่วมงานกับสภามาตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อ9 ปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นตั้งแต่ผู้ช่วยเลขามาเรื่อยมาจนมาเป็นเลขามาเป็นรองประธานเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายต่างๆของสภาที่เป็นมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะดิฉันคิดว่ามันก็เหมาะสมเพื่อความต่อเนื่องแต่ดิฉันก็ต้องการมาเติมเต็มในบางเรื่องที่ขาดไป
อืม ค่ะ อือฮึ
นะคะก็แค่เติมเต็มสิ่งที่นั่นคงไม่ได้เปลี่ยน upside down นะคะเปลี่ยนเป็นข้างขาวเป็นดำดำเป็นขาวอะไรอย่างนั้นคงไม่ใช่แต่ว่าเติมเต็มว่ามีอะไรที่เราจะ
อืม
ปรับได้นะคะเนื่องจากว่าระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยการเจริญเติบโตของ
อืม
สภาท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็มีขั้นตอนนะคะ
ค่ะ
ปีแรกๆก็คือต้องการเป็นที่ยอมรับของฝ่ายภาครัฐนะคะซึ่งในระยะเวลาตรงณปัจจุบันดิฉันคิดว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะคะแต่ต่อไปเนี่ยเพื่อให้การท่องเที่ยวของเรายั่งยืนนะคะและมีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ประกอบกับการกระจายอำนาจของภาครัฐนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ก็
อืม อือฮึ อือฮึ
องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีบทบาทสูงนะคะงบประมาณต่างๆสำหรับแหล่งท่องเที่ยวก็กระจายไปตรงนั้นสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
การที่ให้ท้องถิ่นมีส่วนร่วมนะคะไม่ว่าภาคเอกชนหรือภาครัฐสิ่งเหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่จะต้องมาเติมเต็มเข้าไปกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป
อืม แล้วสำหรับจำนวนนักท่องเที่ยวในปีนี้อะคะสภามีเป้าไว้ว่าใช่คาดการณ์ไว้
ค่ะ คาดการไว้ยังไงใช่ไหมคะก็ตอนหลังจากภาวะวิกฤตเกิดขึ้นในเดือนมีนานะคะเราก็มีการดูตัวเลขนิดนึง ปรากฏว่าก็เป็นที่น่าแปลกใจนะคะว่า 6 เดือนแรกของปีนี้นะคะจำนวนนักท่องเที่ยวช่วงก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในเดือนเมษาพฤษภานะคะ
ค่ะ
3 เดือนแรกเนี่ยก็ได้ตัวเลขที่ค่อนข้างสวยนะคะเพิ่มขึ้นมา
อืม
10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะทำให้ณปัจจุบันนี้ 8 เดือนเนี่ยนะคะจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยดีกว่าปีที่แล้วประมาณ 13% ณ ปัจจุบันนี้เรามีนักท่องเที่ยวอยู่ 10 ล้านคนนะคะ
อืม
สภาคาดการณ์ว่าเหลืออีก 5 เดือนนะคะถ้าเผื่อ 5 เดือนตรงนี้เนี่ยถ้าเผื่อไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นนะคะเรามีแนวโน้มว่าเราน่าจะ achieve ถึง 15.2 ถึง 15.5 ล้านคน
อืมตลาดนักท่องเที่ยวในประเทศอะค่ะ
ค่ะมีความสำคัญมากนะคะสำหรับตลาดในประเทศตรงนี้เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ย คนไทยของเราเนี่ยช่วงนี้ก็มีการใช้จ่ายที่ดีขึ้นนะคะถ้าเปรียบเทียบกับในอดีตที่ผ่านมาแล้วการท่องเที่ยวเนี่ยมันสามารถช่วยเศรษฐกิจได้ไปถึงรากหญ้านะคะเพราะว่า import content เราก็น้อยนะคะการนำเข้าส่วนใหญ่เราก็น้อยแล้วก็สามารถกระจายไปถึงท้องถิ่นได้เพราะฉะนั้นก็อยากให้คนไทยเที่ยวเยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ
ณปัจจุบันนี้เนี่ยเรามี รายได้จากนักท่องเที่ยวในประเทศนะคะคนไทยประมาณ 400,000 ล้านบาทต่อปี